ค่ะพี่น้องคะ มื้อคืนที่ผ่านมาค่ะ น้องอ๊ะอาย สกุณาพรไม่ทำให้แฟนคลับ FC ผิดหวังพี่น้อง หลังจากการกลับมาของอีหล่าน้อยค่ะ ขึ้นเวทีมื้อคืนนี้พี่น้องทางบ้านขุมคำ อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ ไปให้การต้อนรับกับอีหล่า โอ้โห พี่น้องคะ อุ่นหนาฝาคั่ง เสียงเอิ้นเสียงตะโกนขึ้นทางเวทีพี่น้องคะ อ๊ะอาย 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 เป็นอะไรที่น่ารักอบอุ่นมากๆ สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาพี่น้อง โอ้โห ถือว่าแฟนคลับ FC สมการรอคอย การกลับมาสู่เวทีอันยิ่งใหญ่ของน้องอ๊ะอาย สกุณาพร เหมือนดาราท่านหนึ่งเลยพี่น้อง เป็นอีหยังสิสุดอึ้งมากๆ สำหรับเด็กน้อยผู้นี้ค่ะพี่น้องคะ เป็นเด็กน้อยที่มีพลังความฮักจากแม่ๆ แฟนคลับ FC ที่เหนียวแน่นอีหลีค่ะ แล้วสิ่งที่น่าอัศจรรย์คือแฟนคลับ FC พี่น้อง ต่อคิวเข้าแถวรอต้อนรับรอถ่ายรูปกับน้องอ๊ะอาย สกุณาพร คือมีทุกเพศทุกวัยพี่น้อง แล้วที่น่าประทับใจ แฟนคลับรุ่นจิ๋วรุ่นเดียวกันกับอ๊ะอาย หรือน้อยกว่าอ๊ะอายก็มี ใหญ่ขึ้นมากกว่าอ๊ะอายนิดนึงก็มีพี่น้อง เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยพี่น้องคะ เข้ามาด้านหลังเวทีเพื่อรอถ่ายรูปกับน้องอ๊ะอาย สกุณาพร อันนี้ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศที่ต้องจดจำพี่น้อง สมการรอคอย สมความคิดฮอดคิดถึงอีหลีค่ะ สำหรับอีหล่าน้อยของเฮาคือบ่เฮ็ดให้แฟนคลับผิดหวังค่ะ แล้วเด็กน้อยผู้นี้เป็นอีหยังสิสุดทึ่งมากๆ พี่น้องคะ ขึ้นเวทีพร้อมความสง่างามความโดดเด่นของน้องอ๊ะอาย สกุณาพร คือเบิ่งแล้วพี่น้อง ด้วยความเติบโตตามวัยตามกาลเวลา ความเก่งความสามารถทางด้านหน้าเวทีก็พัฒนาขึ้นนะแม่พี่น้อง คือดูเป็นผู้ใหญ่ ดูสง่า ดูเก่ง ดูทุกสิ่งอย่างของอ๊ะอาย สกุณาพรมื้อคืนคือเพอร์เฟกต์มากพี่น้องคะ เป็นอะไรที่ประทับใจ บ่ว่าสิเป็นฉากแรกที่อีหล่าน้อยเปิดโตขึ้นมากับย่าจ๋า ย่าเพิ่นก็โอ้โหพี่น้อง เป็นอีหยังที่โมเมนต์ที่น่ารักมากๆ สำหรับย่านุกับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรของมื้อคืนที่ผ่านมา เป็นฉากแรกที่เปิดตัวน้องอ๊ะอายกับเพลงใหม่ล่าสุดของอีหล่าน้อยพี่น้องคะ ลำโขงบ่กั้นฮัก ซึ่งขอบอกว่าภาพบรรยากาศนี้นะคะ รอยยิ้มอัน รอยยิ้มอันสดใสของทางด้านน้องอ๊ะอายสกุณาพรแล้วก็รอยยิ้มอันสดใสของย่านุรอยยิ้มอันสดใสของแฟนคลับ FC คือสร้างความสุขให้แฟนคลับ FC แบบโอ้โหพี่น้อง เป็นภาพเป็นบรรยากาศที่ น่าจดจำอีหลีพี่น้องคะสำหรับมื้อคืน ขออนุญาตเพจนี้จักหน่อยเด้อพี่น้องเป็นฉากที่อีหลาน้อยกำลังสิเดินทาง กำลังสิย่างไปขึ้นเวทีคือโอ้โหสุดยอดมากๆสง่างามแล้วก็เป็นอีหยังที่โดดเด่นไปเบิ่ง น้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะพี่น้องคะว่าอีหลาน้อยน่าฮักส่ำใดงามส่ำใดพี่น้องมาเบิ่งฉากนี้ค่ะ สวยสดใส
ย่ามาส่งด้วยนะครับ
เป็นสาวไหมพี่น้องรู้สึกว่าอีหล่าเป็นสาวขึ้น คุณย่ามาส่งนะคะ ให้พี่น้องได้เบิ่งอันนี้คือพวงมาลัยนะคะรับขวัญหลานน้อยพี่น้องค่ะ
มาลัยจากคุณแม่สุพิชยานะคะ ขอบคุณมาลัยจากคุณแม่สุพิชยานะคะ
เนี่ยพี่น้องคือความ น่ารักของน้องอ๊ะอายสกุณาพรการเปิดโตอันยิ่งใหญ่ของอีหลานะคะสมฐานะสมลูกสาวของผู้นำองค์กรอีหลีพี่น้องคะสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรคือบอกได้เลยว่ามื้อคืนนี่คือสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้แม่ๆแฟนคลับ FC แบบ ประทับใจมากๆในตัวของอีหลาน้อยนะคะพี่น้องคะคือทางด้านพ่อจ๋าพงศกรนะคะก่อนที่สิ ขึ้นทำการแสดงพี่น้องหลายๆคนแฟนคลับ FC อันเห็นพ่อจ๋าลุ่มกันเขามาถามพี่น้องคะบอกว่าพี่น้องทางบ้านขุมคำศรีสะเกษถามว่าอ๊ะอายมาไหมคืนนี้ว่าสั่นพี่น้องมีแต่คนเขามาถามหาลูกสาวนะคะสร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้เป็นพ่ออย่างมากเลยพี่น้องบ่ว่าเฉพาะพ่อล่ะพี่น้องคะถ้า ลูกสาวของเฮานะคะทำให้คนมีความหักความเมตตากับอีหลาน้อยขนาดนี้ไผก็ภาคภูมิใจพี่น้องคะสิ่งที่เกิดขึ้นมื้อคืนนี่โอ้โหพี่น้องคะบอกเลยว่าสุดสุดสุดจริงๆสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรขอบอกว่ามื้อคืนพี่น้อง งานนั่นงานหอมแดงนะคะ เป็นงานอยู่ที่ศรีสะเกษเป็นงานหอมแดงที่เพิ่นว่าจ้างไว้ตั้งแต่ปีกายพี่น้อง พอตอนทำการแสดงของปีที่แล้วจบสิ้นนะคะ ในงานหอมแดงนี่แหละเพิ่นก็จ้างต่อเลยพี่น้อง แล้วมื้อนี้ก็ได้ไปทำการแสดงอีกนะคะ บัตรราคา 140 บาทนี่ขอบอกเลยว่าเต็มอาญะพี่น้องค่ะ บอสนกพงศกรออกมาโพสต์เลยบอกว่าบัตร 140 จะเต็มแล้วครับกราบขอบพระคุณแฟนๆศรีสะเกษมากๆนะครับว่าซั่นพี่น้อง โอ้โห ถือว่าสุดยอดอีหลีพี่น้องค่ะ แล้วช่วงนี้นะคะ งานของเสียงวิหกเนี่ย ขอบอกเลยว่าสุดปัง มื้อละสองงานสามงานก็มีพี่น้อง รับงานบ่หวาดบ่ไหว คือปังมากๆสำหรับหมอลำเสียงวิหก อะไรก็ฉุดไม่อยู่สำหรับความเป๊ะความปังในปีนี้นะคะ แล้วขอฝากพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC นะคะสำหรับค่ำคืน มื้อแลงนี้นะคะ คืนวันที่ 25 ที่จะถึงนี้นะคะ พี่น้องพบเจอกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ พร้อม เดี๋ยวนะคะ พี่น้องค่ะ สำหรับท้ายคลิปพี่น้องคะขอบอกว่านะคะ พี่น้องวันนี้เนาะวันนี้วันที่ 25 มกราคม 2568 นะคะ พบเจอกับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรอลังการโชว์เต็มวง ณวัดบ้านหนองบอนนะคะ บ้านหนองบอนตำบลหน้ากลางอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาเด้อพี่น้อง พบเจอกับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร แล้วคืนนี้มีไล่กลุ่มปิดพร้อมพี่น้องคะฝากแม่แม่ๆแฟนคลับ FC ทางนครราชสีมาอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจอีหลาหน่อย พร้อมหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรสุขูสุคนนะคะสำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์นำเรื่องเล่าของลูกสาวพ่อจ๋าที่สร้างตำนานมากๆกับ ฤดูกาลหอมแดงของบ้านขุมค่ำนะคะอำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษมือขึ้นบอกเลยว่า ตลาดแตกพี่น้องสำหรับเสียงวิหกนะคะ คนเต็มอาญะค่ะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ